สสะภะคะวะโตะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะภาพุทธะไตรรัตนญาณมณีโนพรสีสักขสุทันนาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคาบูชาอาคีทานังวรังคันธงสีวรรจะมหาเถระอาหังวันธามิธ<ต>านอาหังวันธามิสัพพโสอาหังวันธา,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 ามิสัพพโสพุทธธรรมสังคาปูเชมิตอิมินาสกาเรณะพุธาทธังอภิปูเชยามะ อิมินาสการเณรณธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการเณรณสังฆังอภิปูชยามะอารหังสัมมาสัมพุทโภควะพุทธังผคกวันตังอภิวาเทมีสวาขาโตผคกวตาธโมธรรมังนมัสสามิสุปฏิปันโนผคกวัโตสาวกสังโฆสังฆังนมามี ไม่ยังพันเตวิสุ้งวิสุ้งราคะนาทายาติสัลเนนะจาหาปัญจาฉิรานิยจามาทูตียังปีไม่ยังพันเตวิสุ้งวิสุ้งราคะนาทายาติสลเนนะจาหาปัญจาฉิรานิยจามาตาตียังปีไม่ยังพันเตวิสุ้งวิสุ้งราคะนาทายา ส,ลสัลนเสหปัญจชิรัญญาจามาพ hmm. ุทธังสรลนาคชาเมธรรมสัลนาคชาเมสังฆังสัลนาคชาเมทูตยัมิพุทธังสลัลนาคชาเมทเตยัมิธรรมังสลัลนาคชาเมทูตยัมิสังฆังสลัลนาคชาเม ตาติยมิพุทธังสรลนังคาชามิตาติยมิธรรมัง,งสรลนังคาชามิตาติยมิสังฆังสรลนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมัมมาทิยามิอธินาธานาเวรมณเสิกขาปัทังสมัมมาทิยามิ กาเมสุนิชชาจาราเวรมณีสิกขาปัทธังสัมมาทิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาปัทธังสัมมาทิยามิสุราเมรยะนมะชามา,ามาทฐานาเวรมณีสิกขาปัทธังสัมมาทิยามิอิติปิโสพคทวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชัย karena sampai no suka toro kau itu anu taropur seama sartawa mensanang put bak kau wade sewak atau kau mo sampai ko

पुरा एकवतो सा पुण्य खेत लोक स्वादे सहसमपि निर्मित साहुरा ชิตโกรสเสนามารังธาณาชิตธรรมวิจินาชิตตะวนันอุนิทงตันเตชิสาภาตุเตชิยมังขรานีมาราเิเรกรรมพิยุนชิตสาภาราชิงโครัมปนารัวกวัตมะธรรมตาทยายัง ขันตสุทันตวิธีนาชิตตวามุนินโตตันเตศึศษาพระวตุเตชิยมังทาราเนยนาราคีรินทชาวรางอธิมาตตาปูตาทาวะคิจากกม,มเสนเนียววัจุทารุนันต์แม่ตามผู้เสกกวิธีนาชิตตาวามุนินโตตันเตจษา

ตะวันอกาจธมุทรังิวคาพิเนียจินจายาทูตวัจนะนชยกายมาเชสันเตลโสมวิจนาชิตตะวามุนินโทตันตาาตเตชุสาพวสุเตชิยมังคารา สัจจังวิหายมติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนะอธิอันต์บุตังปัญญาปัจเจปชริโตชิตวามุนิโตตันเตศึกษพราะว่ตุเตชิยมังทารเนนันโทปันญาผู้ชักังวิบุตังไม่ทิพปุตเตนะเทาระผู้ชเกคนะธรรม ไฟยันตุอิทุปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชิยมังคาระเนทุกขาหะทิ่ที่ผู้ชั้นแค่ในสุทากาหะ

ทินาทินเน่สารแตมตันทีเหตวานีเนกวิพิาทานิจุปาทวานิโมคังสุขะอดิคเมยันนโรสะพันยอม,ายมาหาการนณิโกนาโทหิตายาสาพปานินาปุเรตวปารมิสพพาพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง Ete nsa Jawa chaina ho tu te chiyamangkaran syanto bo chiya mu re sakyananan tawano ewangtaw wizyo ho hi chaya suchiyamangkarre aparaj ta palang ke si se patawi po karre apiseke. สัพพะพุธานังอาคาปะโตปะโมทะติสุนักขตตังสุมังคะรังสุปะปาตังสุหุติตังสุขะโนสุหุโตจาสุเอทังภรมมจาริสุตปะทาคีนังกายกรรมังวาจากัมมังปะทาคีนังปะทา Ái, ทักคีนาลิกตวาณาธพัน์ตัดแฉประทักษีเนมภาวุสาพัมังครังราคาตุสาปะเทวตาสาปาผูฏานุภาเวนะสธาโซเทียภาวันตุเตภาวตุสาพัมังครังราคาตุสาปะเทวตาสาปาธรรมานุภาเวนะสธาโซเทียภาวันตุเต อวตาร์าพมังทลังราคาตุสาพ,พเทวตาสาพาสังคานุภาเวนะจะทาโสเทียพระวันตุเตนาทรงฟ้าโมทรงนิมภุทสงสินทาทรงสมุและทรงอากาศพุทธังแควค้าธรรมังแควค้าสังคังแควค้าศัตรูภัยพานวินาสังตินาการโรปุสันโทสิโรมะเช โมกาโรโกนะขามโนนานาจิตเตพุทธการโรไกสปพุทโธจัตเวเนเตทาการโอศีจักกยามุนีโคตโมยักเนยอาคารอาริยเมตโยชิวาทิเตปัญจพุทธนามามิหังพุทธาบูชามหาเตชะวันโตธรรมมาบูชามหาปัญโยสังทาบูชามหาโพคาว พุทโธอิติปิโสภะคะวานมามมิหังปัญจมาเรชิโนโนาโถปตโตสัมพโพธิมุตตมาจตุสัจจังปะกาเสติธรรมมาจักขังปวัตติเอเตนาสาาะสัจวะเชนะโหตุมเมชียมังคะรังพุทธทงทงทังธรรมังสังฆังจาติการตังวราณาการปานาธิการสารพัดกันกัน พุทธังอาระหังจังังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขา,าราหังอาระหังกุศลธรรมมาจัมพุธโทธทุสนโสนโมพุทธายะปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนากอตถิกายกายายายะเทวานังเปียตังสุตวา อิติปิโสภะคะวายามาราชาโนุทาเวสุวรรโนวรณังสุขังอรหันสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวา,านังจตุสัจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราเทโยพุทธาอัวีสตินายตาจักเพปติตา,พพาไมหังมัตเถเกเต,เตมุนิสลา สีเสบดิโตไมหังพุทโทธธรรมโมเทวิโรจนเนสังคโคะดีโตไมหังอุเรศภะคุณาโรหาททเยเมยอนุรุตโธสาลีพุทโธจทะทักขิเนโกนทันโยปิฏิภาคัสมิโมคะลานโนจจวามะเก อากินเนสวเนมัยหังอาจุงอนันทาราหุโรกาสโปจะมหานาโมุภาสุวามะโสตะเกเกสันเตปิพิภาคัสมิงสุริโยพะพังคโรนิสินโดสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิพุงคาโวกูมารกาัสโปเทโรไมเหสีจิตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิภุนาตโร อุณโนองคุลิมาโรเจ้าอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญัยเมชาตาณราเตติลกรมมะเจสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคามังคสุสันติตาราตนาภระโตอาสิทักทีเนเมตัสุตะกง ท้าชักทางปัจจตอาสิวาเมงคุนิมาละกังคันธามราปริตัญจารตาณาเตียสุตะกังอากาเสเฉช,ชนนางอาสิเสสาปากรสสันทิตา ชินาานาวรสยุตตาสัตตาการลังกตาวาตาปิตาดิสัญชาตาพาหิระเชตุปัตวาอาเสสาวินัยญตัวานตะชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลชินาปัญชระมัญชนหิวิหารันตังและหิตะเวสัทธาเปรตุมังสเพเตมหาภูริสาสพา อิเจวามันโตสุขุโตสุรภโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตาตระายโยสัตธรรมานุภาวะปาริโตจรามิชินาปัญเชเนตินาอานาโอนาะม่าหมะอุมานาอานาอามะอาอุอนาอุมาอา มติมามามีมามูลภูนม,มามีมาม,มามานามาพัทะยัสสานุภาวโตโยยขาเนวะัสะเสติปิงชนะยามีเจ е วานิลุชะโตรตัะะตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจับปะปังจิจินนะปายสติแอวามาทิคุณุเบตังปริตตังปะนามะเห็น การณียอมาเกุสเลนะยันตังสันตังป่าังอภิสาแมจะสาโกชูจะสูชูจะสัวโจจัสามุทัวนัติมาเนสานตัสโกจะสุบโรจะอาปิกโจจะสาระหุกาวุตเตมชานเตมทีโยจะนิปโกจะอาปะกาพก Pure su ananu kintona jacuta, sama jarekin tiena winyu parre upawatayu, suki no wake mi no sape sata, hawantu suki tata, reke tipana putati kasawata wa rawana wase sa tika มหันตาวาจิยารสกาอนุกัตุราทินทาวายจาทินทายเยจตุเรวสัเทียวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัะเปสตาพวันตุสุขิตาตาณโรปรังนิกโกเปชนาติมันเยจันตาทจินา ci ro ya Rosepati kessanangnyaannya satu kammit ceya mata kamiyak hutang ayu saye kautang menurut ke hewangm bisabuih semuanya sampai wayang อาสัมวัตอเวรังอสปัตตังติทังจารังมิสินโนวาสยาโนวะเบวาตัสวิกาตมิโตเอตังสติอาจิตเฉยพระผั่เมตังวิหารอิจมาวิจิญจานุปธรรมมเสกวะทัสเนนสัมปันโนกาเมสุวิเดยะเกตัง ดั่ยชาตุคาปเสยยังภูณเวเตตภูธาแมตังจิตตังมะมะภูธาภูธานุภาเวนะธรรมะแมตังจิตตังมะมาธรรมะธรรมานุภาเวนสะสังฆะแมตังจิตตังมะมาสังฆะสังฆานุภาเวนะ กายกรรมังวจิกรรมังมนกรรมังชาิตจกรรมังอา,าัจาจิตจกรรมังข้มันตุนเ,เโหสิกรรมังพรวตตุเมกรรมใดใก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุพทธธรรมพระสงฆ์มารยาบิดารู้ผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหดชีกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดใดที่ใครใครทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทนนุกท่านนักสิมยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภาทานขอจงดินใจให้เขาเร่อนั้นกับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำวัิษิฐานที่ผูกมาตัวเองและผู้อื่น จากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใหญ่ภพใหญ่ก็ตามข้าพเจ้ายินเดียดโหสิกรรมให้ขอถอนความมาฆาตความพยาบาทและคำสับแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสับแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งสิน้น ด้วยอนนนา,านิสงฆ์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทงครอบครัวตลอดจนวงสาคณะญาติผู้มีโอกาสรักคุณพเพื่อและบระิวัรของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติใจสิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ยาได้ใ,ใกล้ความเจ็บไข้อาได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงสิส้นหายไป ปานาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จเชิญอิมานิปัญจาิกขาปะทานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจาิกขาปะทานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจาิกขาปะทานิสัมมาทิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งเถิดฤกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดฤกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดึกของข้าพเจ้าอาหารสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารวิทุโโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหางอเวโรโมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหางอพยาประโชโฮมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหางไอมิโคโฮมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอตาณบริหารามิจ,จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดการงนานเชิญ อิมินาภุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาใหปัสนากรรมฐานแต่ละจนบุญกุศลใดใดทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาถุกพชาราบถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรหันสาวกภริยาบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกอง เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนคำชูคุณบิดามารดาูัาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสัพพะสัสพาวิญญาณทั้งหมดสัาพเจ้ากรรมายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอที่มหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกลูกทุกนามทางนี้สิบชั้นพรมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปมูลสีมีโลกแปรสุรกายสัตว์รัจชานและในหมื่นโลกกระทากับเป็นสจักรวาลวิภพบจุมิตรเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อ่ามนุษย์รูปวิญญาณรูกวิญญาณและสัรพทั้งหลายทั้งที่เป็นเวทและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกลูกทุกน,นามจงเ,เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิไมตตีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร,ร่วมอนุโมทน,นาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหา,าบารมีนี้จงเป็นพระปัจจัยนิสัยนํำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารูคิดมีปฏิพันไหวพิจิบแบบว่องไวพบความสุขความจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุข,วงงขวความวําเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักโคนเจาปศักด์และเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ